ครับพามาเยี่ยมชมโซน gaming ครับ คือสิงคโปร์เนี่ยเขาเหมือนแบบว่ามีตู้คีบตู้เกม ตู้เสี่ยงทายอะไรมากมายเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเลยครับ บางทีเนี่ยออกมาเป็น ticket แล้วก็ได้มาซึ่งการ ขึ้นเงินหรือแลกของรางวัลได้ครับ นี่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยครับ มี ทุกอย่างเลย ที่ ญี่ปุ่นมี เนี่ยครับ มันจะมีโซนที่เป็นเหมือนกับ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายอะครับ มีการ หยอดเหรียญไปเพื่อที่จะ ให้ได้รางวัลครับ แล้วก็ต้องแลก เป็น เหมือนกับ โทเค็นของเขาอะครับ คนสิงคโปร์เขาก็มาพักผ่อนแล้วก็มาเล่นกันเยอะอยู่นะครับ มีคนหลายเพศหลายวัย เนี่ยครับ ก็ เป็นบรรยากาศ ผมว่าตู้แบบนี้ประเทศไทยไม่มีนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากครับ มีโมเดล นี่ลิก้าชอบมากครับ Iron Man น่าจะแพงอยู่ครับ เหมือนเขาเป็นร้านขายโมเดลที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ใหญ่พอๆกับที่ญี่ปุ่นเลยครับ งานเขาก็ดูละเอียดมากๆเลยครับ ชื่อ Latendo ครับ น่าจะมีหลายสาขาอยู่ครับ ก็ลอง search ดูได้ครับ เขาจัดเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยครับ มีของเล่น หลายแบบครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโมเดลครับ ซึ่งราคา ก็ พอๆกับที่ไทยนะครับ สำหรับใครที่ สะสม หรือต้องการซื้อไปฝากลูก เนื่องจากว่า <laughs> มิก้ายังเล็กอยู่ยังไม่รู้จัก พวกตัวการ์ตูนต่างๆครับ แต่ไอรอนแมนเนี่ยเขารู้จัก ก็สามารถมาได้ครับ น่าจะมีหลายสาขาอยู่ในสิงคโปร์ครับ เพราะว่าแค่ห้างที่ผมอยู่เนี่ย ก็มีอยู่ด้วยกัน2ช็อปแล้วครับ ก็ลอง search ดูนะครับ ใครว่าที่ประเทศสิงคโปร์ไม่มีเปิดท้ายขายของครับ นี่คือเทศกาลเปิดท้ายขายของที่สิงคโปร์ครับ อยู่ที่ Aperia ครับ เราสามารถ search ใน Google ได้ครับ เขาก็จะมาจัดในช่วงวันหยุดครับ ช่วงนี้ก็มีคนเข้ามาขายของมากมาย เขาก็จะขายพวกเสื้อผ้าเนี่ยครับ เสื้อผ้ามือสองครับ มีตั้งแต่ของเด็กของผู้ใหญ่สุภาพสตรี เขาจัดใหญ่อยู่นะครับ มีคนเข้ามาเลือกเยอะมากครับ โดยที่เรา สามารถเดินเข้าไป เขาก็จะถือเป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางมาครับ แล้วก็มี เสื้อผ้าแบบนี้ครับ สังเกตดูนะครับว่าคนเนี่ยเลือกกันแบบจริงจังมาก เพราะว่าราคารู้สึกว่าจะแบบบางตัวก็ 25 บาท บางตัวก็ 100 บาท บางตัวก็ 3 ตัว 250 ก็ตกตัวไม่ถึง 100 นะครับ เขาก็ขายกันแบบจริงจังมากครับ แล้วก็คนซื้อก็จริงจังเช่นกันครับ โดยที่ น่าจะเป็นคนสิงคโปร์ครับ เขา มา เช่าในส่วนของพื้นที่ที่มาวาง ก็เป็น ข้อมูลหนึ่งนะครับ ใครที่คิดว่าสิงคโปร์ไม่มีเปิดท้าย มีเหมือนกันครับ วัฒนธรรม คนซื้อเยอะมากครับ คนซื้อเยอะมากๆนะครับ มีตั้งแต่ราคาแบบ ไม่ถึง100ไปจนถึง100กว่าบาท แล้วก็ มีทุกช่วงวัยเลยครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ เรา search ใน Google ครับ Aperia นะครับ APERIA ครับ Aperia Department Store ครับ เราก็สามารถมาชมในส่วนของเสื้อผ้าที่เป็นมือสองของคนสิงคโปร์ครับ แฟชั่น แต่ผมยังไม่ได้ลงไปดูนะครับว่า มากน้อยเพียงใด แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุภาพสตรีนะครับ ราคาไม่แพงเลยครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากครับ เยอะมากจริงๆครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยครับ ขอแวะมาดองกี้สักครู่นะครับเผื่อ มีโปรโมชั่นอะไรดีๆ แล้ว เผื่อได้ของเล่นเจ้าตัวเล็กครับ ที่ครับ เดี๋ยวเราไปดู ของเล่นให้ลูกนะครับ ผมว่าซื้ออาหารญี่ปุ่นทานที่ดองกี้ก็ราคาพอๆกับอาหารพื้นถิ่น หรืออาหารท้องถิ่นในสิงคโปร์ครับ ก็แล้วแต่ว่าใครยังชอบอาหารจีน ก็ หาทานได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ เบื่อแล้ว แล้วอยากที่จะ ทานอาหารญี่ปุ่นก็ซื้อในดองกี้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูโซนของเล่นกันครับ ว่าจะซื้ออะไรไปฝากลูกได้บ้าง ของเล่นมีไม่ค่อยเยอะมากครับ แต่ก็ยัง มีอยู่นะครับ แต่ผมว่าที่ไทยน่าจะเยอะกว่า แต่ดองกี้ในสิงคโปร์มีหลายสาขามากๆครับ ราคาพอๆกับที่ไทยครับ จึงเก็บภาพบรรยากาศมาฝากประมาณนี้นะครับ ถ้า จะซื้อ ผมว่าน่าจะดูบางสิ่งที่อยากได้จริงๆ แล้วเทียบกับราคาไทยแล้ว สมเหตุสมผลก็ สามารถซื้อกลับไปได้ ครั้งที่แล้ว มาดองกี้ที่สิงคโปร์ได้เสื้อ ที่เรียกว่าเสื้อ ระบายความร้อน เสื้อที่เย็น ที่มีพัดลมนะครับ ก็ซื้อที่ดองกี้เขาก็ลดอยู่เหมือนกันครับ ผมว่าการเลือกซื้อเนี่ยควรเลือกซื้อใน สินค้าที่ลดราคา น่าจะคุ้มสุดครับ แต่ถ้าไม่ลดราคาเนี่ยผมว่าราคาพอๆกับที่ไทยครับ ไม่ต้องแบก กลับไปครับ วันนี้พามาดู เหมือนเป็น ตุ๊กตาแฟชั่นครับ เป็นโมเดลต่างๆ เขาขายเป็นช็อปเรียกว่า Pop Mart ครับ อยู่ที่ ย่านบูกิสครับ ก็มี ตัวการ์ตูนหลากหลายมากเลยครับ น่ารักมากๆ มีเป็นกล่อง ก็มีครับสำหรับใครที่เป็นนักสะสม คือเขาจัดร้านได้ค่อนข้างน่ารัก เป็นของเล่นชิ้นเล็กๆครับ เล็กหมดเลยอ่ะ แต่ว่า เขาจัดร้าน น่าสนใจ คือเขาจะทำตู้ไว้ข้างบน เอาไว้โชว์ของ แล้วข้างล่างก็เป็นสินค้าที่เป็นกล่องให้ลูกค้าหยิบครับ นี่ถ้าลิก้าเป็นผู้หญิงนี่ซื้อไปแน่แต่ว่า ส่วนใหญ่จะเป็น เด็กผู้หญิงน่าจะชอบครับมีก็อดซิลล่าบ้างอะไรบ้างสำหรับเด็กผู้ชาย แต่ว่าก็มีน้อยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กผู้หญิง แต่ก็เห็นเด็กผู้ชายโตๆก็มาซื้อนะครับ เขาก็มาดูนะครับ เนี่ยเขาก็ดูสนใจอยู่ แต่ลิก้าชอบ รถเหล็ก เป็นรถนะครับ ที่มีล้อเขาจะชอบ ตุ๊กตานี่เขายังโตไม่พอครับ เขามีการจัดแบบ เรียงได้สวยมากๆครับ ส่วนใหญ่คนมาซื้อน่าจะเป็นคนโตครับ ก็จะเป็นตุ๊กตา ที่ตามเนื้อเรื่องตามการ์ตูนต่างๆครับ มีโพนี่ด้วย มี กาฟิลด้วย นี่มีรถด้วย เขาจัด ได้ดีมากๆ มีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยครับ เด็กๆก็ชอบ ผมว่าเมืองไทยถ้าเราจัดร้านแบบนี้ โดยที่ทำตู้อยู่ข้างบน เห็นไหมครับ ตู้เนี่ยจะอยู่ในระดับสายตาเลย ทุกคนก็สามารถมาดูเป็นตัวอย่างได้ มีไฟ ส่องสว่างไปที่ ตัวโมเดลหรือตุ๊กตานะครับ แล้วด้านล่างก็จะเป็นสินค้าให้เลือกครับ เป็นกล่อง ในกาฟิลน่ารักมากครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับสำหรับ ท่านใดที่จะเปิดธุรกิจขายพวกโมเดลผมว่าจัดร้านแบบนี้ก็น่าสนใจครับ ใครที่อยากมาดูร้านจริงก็มาที่บูกิสจังชันนะครับ สถานีบูกิส station ครับ ครับเก็บบรรยากาศ Fountain of Wealth ครับ เป็น น้ำพุที่เขาว่าเคยได้ถูกบันทึกใน Guinness Book ปีคริสต์ศักราช 1998 ครับ เขาบอกว่าใหญ่ที่สุด ตอนนี้อาจจะมีที่อื่นใหญ่กว่า นะครับ แต่ว่าหลายคนเนี่ย อ่านประวัติบางคนก็บอกว่าเป็นตามหลักฮวงจุ้ยของจีน แต่บางที่เนี่ยก็เขียนว่า น้ำพุในลักษณะนี้เนี่ยถูกออกแบบแล้วก็ถูก มาจาก ลัทธิความเชื่อจากฮินดูครับ มันดาลาซึ่งเป็น ลัทธิหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่แปลกนะครับ เพราะฮินดูเนี่ยก็จะอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซีย เขาบอกว่ามีเส้นเรียกว่าเส้นรอบวงเนี่ยถึง 66 เมตรครับ เขาบอกใครที่มาเยี่ยมชมก็จะได้รับความโชคดีมาอยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความเชื่อมต่อกันระหว่างชีวิต กับสิ่งที่เป็นสิ่งนำโชคนะครับ ก็หวังว่า จะ โชคดีกันทุกท่านนะครับ แวะมาถ่าย ที่ซันเทคครับ สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าจะเดินออกจากประตูด้านนู้น แล้วก็มาที่น้ำพุได้ แต่ตอนนี้เขาเปิดแบบ เต็มพิกัดแบบนี้ถ้าเข้าไปก็คงเปียกครับ ก็ การเข้ามาชม น้ำพุใกล้ๆ ก็อยากให้ ผู้ชมทุกท่านโชคดีไปด้วยครับ